การขึ้นไปจับหลักล้านนะ มันไม่ยากนะ นะแต่ก็ไม่ง่าย ประเด็นอยู่ที่ว่าคุณตื่นมาแล้วคุณทำอะไร อย่างผมเนี่ยผมตื่นมาเพิ่งตื่นเนี่ยเพิ่งตื่นนอนมาแล้วก็มาพูดให้คุณฟังเลยว่าการขึ้นไปจับหลักล้านได้เนี่ยมันไม่ยากและมันก็ไม่ง่ายนะจากคนติดลบแล้วขึ้นไปเนี่ย เพียงแต่ว่าคุณทำอะไร นะคุณจะทำอะไรคุณทำเลยอย่ารอความพร้อมอย่ารอความสมบูรณ์แบบอย่ารอความสวยงามอย่ารอว่าฉันยังไม่มีกล้องฉันยังไม่มีนั่นฉันยังไม่มีนี่ฉันยังไม่มีความรู้ที่ดีทำเลยครับนะอย่าหาก้าวแรกที่น่าจดจำนะทุกก้าวน่าจดจำหมดเมื่อคุณประสบความสำเร็จ นะฮะ เพราะฉะนั้นตื่นมาทำอะไรก็ทำเลยเหมือนคุณตื่นมาแล้วฮะ เราตื่นมาเราต้องทำอะไรอยู่เราก็รู้อยู่แล้วเนี่ยร่างกายมันมีระบบอัตโนมัติของมันอยู่แล้ว ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างระบบอัตโนมัติให้กับการเงินของเรา นะตรงนี้ก็ต้อง เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะเรียนรู้นิดหนึ่ง นะฝากไว้